ยูแกขวดสองยูแกขวดสอง
เอาแกะแกะ กัดกัดกัดเอาฟันกัดเอาฟันกัดเอาฟันมันแกะยากฟันกัด
แล้วมือเปื้อนแป้งด้วยประเด็น
นะต้องฟันกัดอย่างเดียวไอเนี่ยแซมบักอ่ะ
งัดฝั่งเขียวเอองัดฝั่งเขียว
เอาไปเร็ว มาต่อแล้ว กัดเอาฟันกัดเอาฟันกัดง่ายสุด
พอแล้วได้ฟันกัดก็ได้เอาพอแล้ว
โอ้แม่งร้อยเข็มก็ได้นี่โคตรยากเลยอ่ะ
ไปเลยไปเลยเอ๊ะ
มันต้องกัดอย่างเดียวแซมบักอ่ะ
ช่วยก็น้อยช่วยก็น้อย
เอาอันนี้ไปทางเอาคันไปทางนู้นแง่ฉันยี่บ้า
เฮ้ยเจ๋งว่ะ มาเร็ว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 สุดท้ายแล้วเร็วเร็วที่หนึ่งแน่นอนสีเขียวเนี่ย เป่าเป่าเป่ามาเร็วมาเร็วครับเอก เร็วเฮ้ยเร็วเร็วพี่โป่ง มาแล้วพี่โป่งมาเร็วเร็ว เร็ว เร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เอ้า ไม่ปล่อยหลังไม่เปิดก่อนวะเอามือหยิกกระเป๋า เฮ้ยเดชบุญเร็ว
ก็แต่ก่อน
อะไรวะมาก่อนเพื่อนเลยอะ
เอาเป่าเป่าเร็ว เอาดิเอา
อันนี้มีการโกงเกิดขึ้นหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
เพราะว่าลูกเล็กมันแตกง่ายมากเลยครับเนี่ยอันนี้โกงแน่นอนครับเนี่ย ลูกลูกเล็กแตกง่ายมากเลยอ่ะ
ยูลองอ๋อยูนับไปเลยเหรอ
หอบแดก พูดจริงๆนะหอบแดกเหมือนกันแล้ว การกรรมการนับ ได้ ครบเลย
ห้าสี่สิบสี่
แน่นอนนะเอาแน่นอนนะ ลูกโอ้ยโซจู
บวย บวยเหรอ
บวยบวยบวย
ยังไม่เคยกิน
หนึ่งกล่อง ทั้งเม็ดเลย
โอ้โห
โอ้ได้กินบวยด้วย เอาไปดิบวยแล้วก็ไปดิก็เลย
เป็นไงอ่ะ
กินได้กินได้เดี๋ยวให้ลุงเลยถ้าไม่นะถ้าไม่กินบวย
บวยอะไรวะ
ขอร้อง
บวยไงบวยจีน
อร่อยอะ
ไม่ไหวละแม่
แต่บวยก็ดีแล้วแป้งอีก
กินบวยก็ดีอยู่แล้วอ่ะหันหน้ามากล้องเลยครับหนึ่งสองปุ๊บ กูนึกว่าหาริมเดี๋ยวมันขอโทษนะครับขอโทษนะครับเดี๋ยวมันไม่หล่อครับ โอ้
ไว้ถูกหน้าเลย
โทษนะครับ ไม่ ไม่ได้เลย
สำหรับจ่าต้องที่หนึ่ง
จ่าต้องของแข็งอยู่แล้วของมันดี ปึ๊บ
ก็ทำหมด
หนึ่งสองสาม
ไปคนสุดท้ายแล้วอ่ะสวยสุดของเรา
เยอะๆหน่อยเออ
อายุไม่ได้เนี่ย
ไม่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 หนึ่งสองปั๊บโอ้ย
จริงว่ะกูชอบ
แหม
จริงว่ะ แป้งเหลือว่ะของเราอ่ะ โตโตแก้วได้นะไปวันนี้ผัวมานะ
อ๋อไป
เอาใหม่เอาใหม่เปรี้ยวเอาใหม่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 เผื่อได้
เปรี้ยวนะเปรี้ยวมากเลยนะ เปรี้ยวแบบโอ้โหเปรี้ยวไปลิ้นเลยอ่ะ กดใหม่ให้กดใหม่
มึงไม่กินเปรี้ยวมึงกดใหม่ อดทนเปรี้ยวดีกว่าเชื่อพี่มึงกดใหม่ มึงกดใหม่เร็วๆน้อง
ถึงที่พักกันแล้วนะคะนี่โซนนี้เราเหมากันมาหมดเลยนะคะนี่อุ้ยเต็มหน้ากล้องเลยค่ะ นี่นะคะ
อาหารเช้านะเจ็ดโมงถึงสิบโมงครึ่งถือตั๋วมาด้วยนะคะไม่ถือตั๋วมาไม่ได้กินนะ นะ เจ็ดโมงถึงสิบโมงครึ่ง อาหารเช้าเจ็ดโมงถึงสิบโมงครึ่งถือตั๋วมาด้วย ไม่ถือมาไม่ได้กินนะบอกไว้ก่อน แล้วก็กินข้าวเสร็จสิบโมงครึ่งเราก็ มีสระน้ำให้เล่นโซนนี้ข้างๆกับโซนหน้าบ้านเรา แต่ว่าต้องใส่ชุดว่ายน้ำลงนะ กฎระเบียบที่ส่งให้ในกลุ่ม อ่านกันทุกคนแล้วนะ อ่านกันทุกคนแล้วนะ
จะหาว่ามา
เน้นย้ำเรื่อง
เออเดี๋ยวไม่ถึงไม่ถึง
บุหรี่อาหารทะเล แล้วก็ทุเรียนห้ามเข้าห้องเด็ดขาด ถ้ากินเข้าห้องก็โดนสองครั้ง กินเข้าห้องก็โดนสอง
มันมีน้ำจิ้มไหม
น้ำจิ้มมีเยอะเลยนะให้พี่บอสเลือกให้ อ่ะซอสพริกอยู่ตรงพี่บอสอะบอกพี่บอส โอ้ว้าว ศึกกินปลา โอ้ปลา ตอนเช้าก็มีปลา โอ้ตัวนี้ เป็นไข่เจียวก่อนหลักๆอืม อืม เป็นไง อร่อยไหมคะ อร่อยไม่ซ้ำนะคะแม่ครัวก็จำสูตรไม่ได้นะคะ อืมทำไม โอ้อร่อยอร่อยมากเลยค่ะ อืม โอ้ยแก๊งนี้หิวโซ อืมแก๊งนี้หิวโซมาก
หิวมากเลย
เดี๋ยว
หิวหิวหิวแล้ว
อ้าว สวมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
โอ้โหธรรมดา
สูงวัยในแก๊งเด็กๆ
โอ้ยบอสอ่ะ
นั่นไงที่เองจะไปอ่ะ
เดินแล้วไปขึ้นภูเขาลูกนู้นอ่ะ แล้วเดินขึ้นไปบนยอดภูเขา
ใช่ใช่ยันยอดภูเขานู้นเลย
มันไปขึ้นภูเขาลูกนู้นน่ะลูกสุดท้ายเลยน่ะ
ไอ้ทางที่ล้อไปบรรยากาศมันก็จะเหมือนเกาะขามตรงนั้นอ่ะจะเหมือนเกาะขาม
ล้อไปเรื่อยๆล้อไปเรื่อย
ถ้าไปแค่กระจกนั้นก็ดีละ
ๆนู่นแต่จริงๆอาเซียมันอยู่ข้างบนหลังเขานู่น มันต้องปีนขึ้นภูเขาขึ้นไปน่ะคนยืนเห็นว่าบอลเห็นคนยืนไหม
ตั้งตั้งเวลาได้ไหม
เออโอเคได้แล้วเห็นไหม
ไปเสร็จแล้ว
คิดสั้นสิบห้าวิ
เออ
เออ
แค่นี้เอง
เออถืออย่างนั้นก็ได้มันก็เห็นแหละ ตอนนี้นะคะเราก็ มาทิ้ง พนักงานทุกๆคนนะคะ ถ่ายรูป ตามจุดนะคะ มุมนี้นี่จะมีที่ให้ถ่ายรูปเยอะมาก ตรงนี้นี่จะแบบ มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะนี่นี่ นี่ทุกคนก็จะแบบ มาถ่ายรูป
หันหน้ามาลูกหันหน้ามานิดนึงนิดเดียวนิดเดียวอย่าหันอย่าหันเยอะ
นี่ฮะถ่ายคนเดียวนะคะ เฮ้ย
เฮ้ย
เตินไปสุดยันนู่น
แวะปั๊มก่อน
อ๋อ
พอปั๊มก่อน
บรรยากาศก็ จะเป็นอย่างนี้นะคะ ดูค่ะ คุณตุ๊กติ๊กก็จะอยู่ตรงโน้นนะคะ
สวยอย่างเลยกล้องไม่ได้
เอาไปเดินไปให้สุดหนู ตัดเดินไปให้สุด
โดดเลย
โดดโชว์ดิ
โดดโชว์ดิ
โดดโชว์พี่ยู
โดดโดดอะไรน้ำยังตื้น มีจะโขดหิน
นู่นเด็กไปหานู่นอ๋อลูกลูกพี่โคมอยู่นู่น
ไป เดินไปสิ
อ๋อไปหาปูเหรอ
หาปูอลาสก้า
เด็กๆไปหาปูกัน ดูดิเฮ้ยเด็กๆเขา มีกิจกรรมแล้ว ดูแม่เขาถ่ายรูปลูก เออ ทีมงานของเราไปเรื่อยนะคะ นี่นะคะนั่งแขว่งชิงช้าอยู่คนเดียวนะคะ พร้อมกระติกน้ำใส่น้ำกระท่อมนะคะ ใส่น้ำกระท่อมไว้ อันนี้ก็จะเจอนะคะ ก็จะเจอทีมงานเราไปเรื่อยนะคะทีมงานคุณภาพนะ มาแล้วนุ่น ไปไปทางองนู้นเลย
<laughs> พาไปเดินออกหน้าไปก่อนเลย
โอ้โห มาถึง เขาหลงยากนะ
ไม่หมด
มันดับไปเลยวะอ่ะมาเลย หนึ่งสอง หนึ่งสอง มองมองทะเลมองทะเล